ทุกคนคะ เคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ กำลังจะเมาส์มอยกับเพื่อนสาวอย่างออกรส แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเด้งออกมาจากคอ ก้อนเล็กๆ สีขาวๆ แล้ว โอ๊ย กลิ่นมัน คือมันกลิ่นแบบชนิดที่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆ นี่แทบจะ stun ไปเลย ถ้าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง ขอยืนยันค่ะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ไอ้เจ้าก้อนปริศนาที่เราเรียกกันติดปากว่าก้อนทอนซิล หรือชื่อที่ฟังดูยิ่งใหญ่ว่า tonsil stone หรือ tonsillolith นี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย แต่เปล่าเลยค่ะ วันนี้เราจะมาไขความลับของเจ้าก้อนทอนซิลท่านกันแบบละเอียดทุกซอกทุกมุม บอกเลยว่าฟังเพลินจนลืมเวลา ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยค่ะ ก้อนทอนซิลคืออะไร มันมาจากไหน ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรากันก่อนค่ะ นั่นก็คือต่อมทอนซิลของเรานี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าทอนซิลมันคือก้อนเนื้อกลมๆเรียบๆที่อยู่ในคอเราใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ต่อมทอนซิลมันเหมือนกับฟองน้ำใช่ค่ะ ฟองน้ำที่มีรูพรุนเล็กๆ มีร่องเล็กๆ ที่เรียกว่า tonsil crypt หรือ tonsillolith เต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้เวลาที่เรากินอาหาร ดื่มน้ำ หรือแม้แต่ตอนที่เราพูดคุยกัน เศษอาหารเล็กๆ เซลล์ที่ตายแล้วจากในปากเรา แบคทีเรียตัวร้ายที่อยู่ในช่องปาก หรือแม้แต่เมือก มันก็จะเดินทางมา แล้วก็แอบเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในหลุมเล็ก ๆ เหล่านั้นค่ะ แล้วมันก็รวมตัวกัน จับกลุ่มกัน ก่อตัวกันเป็นก้อนเล็ก ๆ ที่แข็งตัวขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นก้อนทอนซิลที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ มันเหมือนกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายจิ๋วแต่แจ๋วที่ค่อยๆ รวมตัวกัน แล้ววันหนึ่งเมื่อมันมีขนาดใหญ่พอ มันก็จะระเบิดออกมาพร้อมกับกลิ่นอายแห่งความหายนะ ที่ไม่มีใครอยากจะสัมผัส แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ เจ้าก้อนทอนซิลนี่ไม่ได้เกิดจากความสกปรกอย่างเดียวค่ะ บางทีคนที่แปรงฟันสะอาด ดูแลสุขภาพช่องปากดีเยี่ยม ก็ยังมีโอกาสเกิดได้ค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างของทอนซิลของเราตั้งแต่เกิด ถ้าใครเกิดมามีหลืบทอนซิลที่ลึก หรือมีรูพรุนเยอะกว่าคนอื่น ก็เหมือนกับมีบ้านพักให้เจ้าก้อนทอนซิล มันก็เข้ามาสร้างอาณาจักรของมันได้ง่ายกว่าคนอื่น น่าสงสารเนาะ สาเหตุที่พบบ่อย ใครที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าใครกันนะ ที่มีโอกาสได้สัมผัสกับประสบการณ์อันน่าขนหัวลุกนี้มากกว่าคนอื่น โครงสร้างของทอนซิล ถ้าคุณเป็นคนที่มีหลืบทอนซิลลึก มีรูพรุนเยอะก็ต้องทำใจไว้เลยค่ะ เพราะมันคือบ้านพักสุดหรูของเจ้าก้อนทอนซิลเลย สุขอนามัยในช่องปาก อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบแปรงลิ้น ไม่ชอบใช้ไหมขัดฟัน หรือไม่เคยบ้วนปากเลย มันก็เหมือนกับเรากำลังเปิดประตูบ้าน แล้วเชื้อเชิญเจ้าก้อนทอนซิลให้เข้ามาสร้างความวุ่นวายในคอของเราได้อย่างสบายใจเลยค่ะ โรคประจำตัว อย่างเช่น ภาวะไซนัสอักเสบเรื้อรัง หรือคนที่เป็นภูมิแพ้ที่มีเสมหะหรือน้ำมูกไหลลงคอ ไอ้เจ้าเสมหะเนี่ยมันก็ไปเพิ่มเชื้อเพลิงให้เจ้าก้อนทอนซิลเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น หรือแม้แต่คนที่ชอบสูบบุหรี่ หรือดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ สารเคมีเหล่านี้มันก็จะไปทำให้ระบบนิเวศในช่องปากของเราเสียสมดุล กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ชั้นยอดให้กับเจ้าก้อนทอนซิลได้อย่างดีเลยค่ะ อาหารการกิน บางคนก็จะมีอาการนี้หลังจากกินอาหารบางชนิดค่ะ อย่างเช่นอาหารประเภทหนึ่งหรืออาหารที่มีแป้งเยอะๆ ก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดเจ้าก้อนทอนซิลได้ง่ายขึ้น สรุปง่ายๆนะคะ เจ้าก้อนทอนซิลมันเหมือนกับกลุ่มเพื่อนที่ชอบปาร์ตี้ ที่รวมตัวกัน กิน ดื่ม แล้วก็ทิ้งขยะไว้ให้เราเก็บกวาด แถมยังทิ้งกลิ่นไม่พึงประสงค์ไว้ให้เราต้องรับผิดชอบอีก น่าเจ็บใจจริง ๆ เลยค่ะ หัวเราะ อาการบ่งบอก ถ้ามีอาการเหล่านี้ คุณอาจจะกำลังมีก้อนทอนซิลแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงคะ ว่าเรากำลังมีไอ้ตัวร้ายอยู่ในคอของเราแล้ว มาดูกันค่ะ กลิ่นปากรุนแรง กลิ่นปากที่เกิดจากก้อนทอนซิลนี่ มันไม่ใช่กลิ่นแบบไม่ได้แปรงฟัน หรือกินกระเทียมมานะคะ แต่มันคือกลิ่นที่น่าสะพรึงกว่ากว่านั้น มันคือกลิ่นของซากศพเน่าที่เราเองก็สัมผัสได้ หรือคนรอบข้างก็ต้องสะอึกกันไปเลยค่ะ เจ็บคอหรือระคายเคืองในลำคอ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเกาะติดอยู่ในคอตลอดเวลา กลืนน้ำลายก็รู้สึกฝืดๆ กลืนอาหารก็ลำบาก แล้วบางครั้งมันก็ทำให้เราไอหรือกระแอมตลอดเวลา เหมือนเรากำลังพยายามจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากคอ ก้อนสีขาวหรือเหยืองในลำคอ ถ้าคุณเป็นคนใจเด็ด ลองส่องกระจกดูในคอตัวเองสิคะ ถ้าคุณเห็นก้อนขาวๆเล็กๆ หรือเหยืองๆที่เกาะติดอยู่ตามร่องตามหลืบของทอนซิล ก็ยินดีด้วยค่ะ คุณได้กลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของคลับคนมีก้อนทอนซิลแล้วค่ะ วิธีแก้ไขกำจัดเจ้าก้อนทอนซิลให้สิ้นซาก มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ วิธีจัดการกับเจ้าก้อนทอนซิล บอกเลยว่ามีหลายวิธีให้เลือกสรร มาเริ่มกันเลยค่ะทำความสะอาดช่องปากอย่างถูกวิธี วิธีนี้เป็นวิธีที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการแปรงฟันให้สะอาด ใช้ไหมขัดฟันทุกวัน และที่สำคัญคือการแปรงลิ้น อย่ามองข้ามการทำความสะอาดลิ้นเด็ดขาดนะคะ เพราะลิ้นของเราก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแบคทีเรียที่ดีเลยค่ะ บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ เป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ลองผสมเกลือในน้ำอุ่นๆ แล้วก็แหงนหน้าขึ้น แล้วก็อาทำเสียงในคอ ให้เหมือนกับการกลั้วคอให้ลึกที่สุด ไอ้เจ้าเกลือเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วช่วยให้ก้อนทอนซิลหลุดออกมาได้ง่ายขึ้น ใช้ cotton bud หรือเครื่องมือเฉพาะ อันนี้สำหรับคนใจเด็ดค่ะ คือการใช้ cotton bud ที่ชุบน้ำสะอาด ค่อยๆ ดัน หรือกดเบาๆ บริเวณที่สงสัยว่ามีก้อนทอนซิล แล้วเจ้าก้อนนั้นมันก็จะเด้งออกมา แต่ระวังนะคะ วิธีนี้ต้องทำอย่างเบามือมากๆ ถ้าทำแรงไปอาจจะทำให้เจ็บคอหรือเกิดแผลได้ ตอนนี้ก็มีเครื่องมือเฉพาะสำหรับทำความสะอาดทอนซิลแล้วนะคะ เป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาอย่างปลอดภัย สามารถไปหาซื้อมาใช้ได้ค่ะ ใช้เครื่องฉีดน้ำทำความสะอาดช่องปาก ถ้าใครมีเครื่องนี้อยู่แล้วบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เพราะมันจะช่วยฉีดน้ำไปตามซอกหลืบต่างๆ ของทอนซิล ช่วยให้เศษอาหารและเจ้าก้อนทอนซิลหลุดออกมาได้ง่ายและสะอาดกว่าที่ใช้ cotton bud เยอะเลยค่ะ ที่สำคัญปลอดภัยกว่าที่จะใช้ cotton bud เยอะเลย และสุดท้าย ถ้าลองมาหมดทุกวิธีแล้ว ก้อนมันก็ยังอยู่ มันสร้างความรำคาญใจ มันทำให้เราเจ็บปวด มันทำให้เรามีไฟ นั่นคือสัญญาณเตือนว่าเราต้องไปหาคุณหมอแล้วค่ะ คุณหมออาจจะแนะนำให้ดูดออก หรือในกรณีที่รุนแรงมากๆ อาจจะต้องผ่าตัดต่อมทอนซิลออกไปเลย เพื่อจบปัญหานี้ให้สิ้นซาก เห็นไหมคะทุกคน เจ้าก้อนทอนซิลตัวร้ายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือเรื่องที่เราจะต้องเก็บไว้คนเดียว มันคือเรื่องปกติ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะเคยเจอหรือกำลังเผชิญหน้าอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จัก แล้วก็จัดการมันให้ถูกวิธี และสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำก็คือ การดูแลสุขภาพช่องปากของเราให้ดีที่สุด เพราะสุขภาพช่องปากที่ดีก็คือเกราะป้องกันชั้นยอด ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากเจ้าก้อนทอนซิล และกลิ่นปากได้ตลอดไปจำไว้นะคะ ปาก ปากของเราคือประตูสู่ความประทับใจและความมั่นใจ อย่าปล่อยให้ก้อนทอนซิลมาทำลายความสุขและความมั่นใจของเรานะคะ ทุกคนคะ การมีก้อนทอนซิล หรือที่รู้จักกันในชื่อ tonsil stones ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอายเลยนะคะ เพราะมันเป็นปัญหาสุขภาพในช่องปากที่หลายคนต้องเผชิญหน้า โดยเจ้าก้อนจิ๋วแต่แจ๋วนี่ เกิดจากการรวมตัวกันของเศษอาหาร แบคทีเรีย เซลล์ที่ตายแล้วและเมือกที่สะสมในร่องเล็กๆ ของต่อมทอนซิล ซึ่งถือเป็นสาเหตุหลักของกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ อาการเจ็บคอ และความรู้สึกระคายเคืองเหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอ แม้ก้อนทอนซิลจะไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรง แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นใจในชีวิตประจำวันของเราได้เลยค่ะ การป้องกันและแก้ไขปัญหาจึงเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาสุขอนามัยในช่องปากให้ดีอย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากการแปรงฟันให้ทั่วถึงอย่างถูกวิธี การใช้ไหมขัดฟันเพื่อกำจัดเศษอาหารที่ตกค้างตามซอกฟัน รวมถึงการทำความสะอาดลิ้น ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียที่สำคัญ นอกจากนี้การกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ ยังช่วยชะล้างและฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำให้เจ้าก้อนทอนซิลหลุดออกมาได้ง่ายขึ้น หากรู้สึกรำคาญใจหรือมีอาการรุนแรง อย่างเช่นเจ็บคอมาก กลืนลำบาก หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคออย่างถาวร การปรึกษาทันตแพทย์หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะคุณหมอจะสามารถวินิจฉัยและแนะนำแนวทางที่เหมาะสมได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือเฉพาะทางเพื่อกำจัดก้อนทอนซิล หรือในกรณีที่จำเป็น อาจพิจารณาการผ่าตัดต่อมทอนซิลออก เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างถาวร การทำความเข้าใจและจัดการกับก้อนทอนซิลอย่างถูกวิธี จะช่วยให้เราสามารถรักษาความสะอาดในช่องปากได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเรียกคืนความมั่นใจในการพูดคุยและเข้าสังคมกลับมาได้อีกครั้ง เพราะปากของเราคือประตูสู่ความประทับใจ อย่าปล่อยให้ก้อนทอนซิลมาทำลายความสุขและความมั่นใจของเรานะคะ